ไอซ์ ปรีชญา เคลื่อนไหวปมข่าวล่าสุดว่อนโซเชียล เคลื่อนไหวล่าสุด ชื่อของนางเอกสาวไอซ์ ปรีชญา กลับมาเป็นประเด็นร้อนๆในโลกออนไลน์อีกครั้ง หลังมีการแชร์ไลฟ์สด ติ๊กต็อก จนบานปลายหลายคนทั้งตกใจทั้งเป็นห่วง เพราะไม่รู้ว่าวินาทีนั้นสติสัมปชัญญะของเธอสมบูรณ์เต็มร้อยหรือไม่ เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดพบความเคลื่อนไหวของไอซ์ ปรีชญา โดยเจ้าตัวได้บอกผ่านสื่อว่า ไอซ์ฝากขออภัยทุกคนมาณที่นี้ และขอความเมตตากรุณาจากทุกท่าน ช่วยหยุดแชร์หรือเผยแพร่สิ่งนี้ ตอนนี้รู้สึกเสียใจและอับอายมาก และยอมรับความผิดที่ได้ทำพลาดไป ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของไอซ์ในเรื่องการไลฟ์และการลงคอนเทนต์บนโซเชียลแพลตฟอร์มค่ะ ทางทีมงานก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้สาวไอซ์เข้มแข็ง ข้ามผ่านเรื่องราวนี้ไปให้ได้นะคะ